อ้าววันนี้มาเจอเสียดากลางงานแต่งงานหลานสาวแล้วครับ หลานสาวแต่งกับคน
สิงคโปร์
สิงคโปร์บ่เจ้าบ่าวคนซื้อว่างเลย
ไล่อัน
ไรอันเอาไปพ่อกันจังไดล่ะครับ
ที่ไปทำงานสิงคโปร์
อ๋อ
ไปพ่อกัน
เออ
ก็เลยมา
เออพบรักที่สิงคโปร์
บอกแฟนขับรถ6ตัวเดียว
งวดนี้6ตัวเดียว
หลักร้อยศูนย์
หลักร้อยศูนย์
หลักหน่วยหาว
หลักน้อยตัวใดก็
หลักหน่วยหาว
หาเอา
ก็ตำตีลงมา
หลักสิบนี่วาง
ตำตีลงมา
หลักสิบนี่วาง6เลยบ่
ตำตีหลักหน่วย
หลักน้อยต่ำสี่
เห็นบ่ข่อยหาเจ้าขนาดดิน
เออหาตัวเดียวงวดที่แล้วเนาะเออโอ้ยเงินลายที่ตายไม่ออกคักออกเนี่ย
โอ้ยว่ากันเนาะ
ออก50มาเหรอ
ออกหาหนึ่ง
โอ้ออก51เนาะงวดที่แล้วนะ ผ่านมาอีกงวดที่สองไม่เจอกันนะครับ มาเจองวดนี้ การงานศพเสียดาให้ที่6ตัวเดียวนะครับผม งานกำลังจะเลิกลานะ เสียดาก็เสิร์ฟอย่างเดียวนะครับผม อ้าวไปแล้วบ่
ไปนั่งไปนั่ง
ห้องน้ำอ๋อ นี่เอาคางกอไผ่นี่ <laughs> คือบอกเราเอาคางกอไผ่นี่คางเหล้าดิรถ
โอ้ยเหยียบเล็กอยู่
อ๋อเดวี่ไปแล้ว หาทางไปเยี่ยวแล้วครับ นานๆเจอกันทีนะครับผม เสียปรีดาคาเฟ่ผู้ใครเลขแม่นที่สุดในหมู่บ้านโนนสะอาด สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย วันนี้ไปกินโต๊ะจีน งานแต่งนะของหลานสาวเสียปรีดา ไปเจอเสียปรีดาอยู่ในงานนะก็เลยให้ตัวเลขมาฝาก FC แฟนช่อง ซะเลยนะแกบอกว่างวดนี้วิ่งแม่นๆนะ บน6ตัวเดียว6ตัวเดียวทำยังไงอะอย่างนี้6ตัวเดียวนะ6ตัวเดียววิ่งอยู่บนนะ หลักหน่วยหาใส่เองแต่เสียดาบอกว่ามันอยู่ต่ำ10โอ้ยต่ำ4นะต่ำจาก4ไว้4ถอยลงมา4 3 2 1เราไปดูว่าจะจับรหัสใส่ รหัส369กับเลขเสียปรีดานะจะมาตัวไหน ต่ำ4ก็เอา4 3 2 1 0 9เอาสัก6ตัวดีไหมนะ เอาตัวมันชนกันมานะ1ตัว จับรหัส369ลองดูนะ วันนี้เสียปรีดาให้6 6อะไรมาตามชมกัน ทางปลายปากกานะ เดี๋ยวปรับกล้องแป๊บเดียวนะ ปั๊บเป็นฟ้าไปเลยเห็นไหม เสียปรีดาคาเฟ่นะ วิ่งที่เลข6ตัวเดียวเดี๋ยวเขียนว่าเริ่มเทิมให้นะ เลข6ตัวเริ่มเทิมนะ ลมเปิดดีเหลือเกินนะ วิ่งตัวเดียวของเสียปรีดานะ วิ่งที่เลข6นะฮะ ถ้าหากว่าวิ่ง6เสร็จตัวประกอบมันนะ จะจับใส่ตัวไหนนะ เดี๋ยวเราจะจับสองแบบนะ จับสองแบบเปรียบเทียบกันนะครับผม ตามชมนะ ลมแรงเหลือเกิน พัดบึมบั่มบึมบั่มอยู่นี่แหละ หาปากกาไม่เจอนะอ่ะ วิ่งหกนะครับผม วิ่งหกวิ่งหก นี่ตัววิ่งหกสูตรที่หนึ่งนะ รหัส369นะเอาไอ้เสียปีดาว่าต่ำสี่นะ ถ้าต่ำสี่ก็4 3 2 1 0ได้กี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 6ตัวนะ เลขรหัส369นะ6 9 2 5 8 1 4ดูเดี๋ยวมันจะชนกันนะ จับ สูตรที่หนึ่งนะ แถวนี้นะ6 4 6 3แถวนี้เป็นตัวรับนะ6 4 6 3 6 2 6 1 6 0 6 9เดี๋ยวใช้สีเขียวต่อไปใช้สีน้ำเงินดีกว่า ตัดกันหน่อยสูตรที่สองนะ จับคู่ สูตรที่สอง3 6 9ได้6 9 6 2 6 5 6 8 6 1 6 4เรามาดูตัวชนกันนะ ชนที่ตัวไหนเยอะที่สุด69ไม่ต่ำ4นะ68ไม่ต่ำ4 64ตัวแรกนะ มีเหมือนกันนะ63ไม่มีต่อไปมาที่62มี61 65 68 61มี61นะ ชนกันแล้วนะ62 64 61 61ตรงนี้นะนี่ชนกัน มี69อีกตัวนะนี่เห็นไหม ตัวชน ชนที่64นะ62 61 69นะ ได้มา4ชุดเด่นๆนะครับผม ถ้า6มานะ4ชุดเด่นๆ สี่ชุดเด่นนะตัวไหนแรงนะครับผมมาดูนะ6116 69ก็ไม่ต่ำ4นะ6226 6446อ่ะ6226เม็ดเดียวนะ ชนเม็ดเดียวเอาที่6116นะ6116แรงนะ นี่จะวงกลมให้นะ จัดที่16ก็ลองดูนะแต่เสียดายว่า6ว่าจะตั้งหลัก10ท้ายก็คือ1นะก็อย่าทิ้ง61กันแล้วกันนะ ได้2คู่นะ6116ตัวไหนจะมานะเสียดายบอกว่ามาบน3ตัวนะ จัดให้นะ8 6 1 9 6 1 0 6 1อ่ะกลับเองนะชุด3ตัว กลับก็กลับเป็น16นะ ก็ มีประมาณเท่านี้นะ อ่ะแคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับผมหมดเวลาพอดี แคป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  แคปเรียบร้อยไปเลยนะฮะ นำตัวเลขที่ได้ไปจัดซื้อจัดหาลอตเตอรี่กันนะ ยังมายืนที่6เหมือนเดิมนะ เสียดาให้ที่6นะ6จะเป็น9หรือเปล่าหรือจะ6เฉยๆยังไม่ทราบนะครับไปแล้วไปแล้วไป